ผู้ลอยเฮ็ดเวียกไปนี่นี่ ถ้าว่าเปิดใจนี่ก็สิมีเวลาให้ หนุ่มๆหรือว่าผู้บ่าวเขามาจีบบ่
ก็ พอมีแบบ เสาร์อาทิตย์ก็พักเด้
อืม
ในช่วงเวลาตอน
อ่าอ่าถามก่อน
แม่นช่วงเวลาตอนช่วงเลิกเรียน
แต่ละมื้อนี่ครูลอยเฮ็ดเวียก อ่ามื้อใดหามื้อใด แต่ละอาทิตย์
จันทร์ จันทร์หาศุกร์
วันจันทร์หาวันศุกร์
แม่นจันทร์หาศุกร์เสาร์
กับสบายดีพี่น้องสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงของตุสิทธิ์เบิดทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของตุสิทธิ์ปันสุข อีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะหรือว่าปันฮักเมื่อนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะอ่ะสบายดีตุคำ
โอ้ยสบายด
เด้อตุคำปันสุขี
เนาะ
สบายดีน้องตุบี้
โดย สบายดี
สบายดีตุเด่นทีมงานเฮามานํกันมื้อนี้เนาะ
โดย
อ่าสี่ตู้พี่น้องปันสุขปันฮักโอเคพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ตุสิทธิ์มาปันฮักเด้อพี่น้องเด้อปันฮักอ่ะเน้นเลยว่าปันฮัก คือว่าตอนนี้ตุชิตอยู่ในตัวเมืองสวรรณเขตเลยพี่น้องไอ้เนาะตรงข้ามกับมุกดาหารพี่น้อง ตุชิต จะมาเปิดใจสาวคู่คนหนึ่งพี่น้องไอ้เนาะอ่าบ่ฮู้ว่าชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นจังใดเพราะว่ามีอ่า สาวคนหนึ่งเพิ่นติดต่อมาเพิ่นว่าน้องสาวเพิ่นนี่โสดแต่ว่าเป็นครูเพิ่นอยู่โรงเรียนอนุบาลสอนโรงเรียนเด็กน้อยคือกัน ว่าเพิ่นน่ะเห็น YouTube ของตุชิตนี่ไปสัมภาษณ์หรือว่าไปเปิดใจหลายๆคนกะอ่าเจอผู้บ่าวผู้แพ้ว เนาะ อ่าอย่างน้องนุ่นอย่างหลายๆคนพี่น้องเอ๋ยเนาะตุชิตก็หาคนดีๆให้ แต่ว่าบางคนก็ขึ้นอยู่กับโตเจ้าของเองเนาะบ่ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงบัดตุชิตหาให้แล้วให้คุยกันล่มกันไปต่อกันบ่ได้ตุชิตก็บ่เกี่ยวน้ำตัวนั้นเนาะ อ่าตุชิตเป็นให้ได้แต่ เฮ็ดให้ได้แต่ฮักมักกันให้แต่คุยกันหวานซาพี่น้องเนาะ จะมักจะฮักกัน ต่อไปนะใดก็ขึ้นอยู่กับ คนสองคนตุชิตจับมาใส่กันบ่ได้พี่น้องเอ๋ยเนาะโอเคประมาณนั้นพี่น้อง ผู้ใดมักฮัก กะล้มกะคุยพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สาวครู เบิ่งในรูป โอเคเนาะงามเพิ่นส่งมาให้เบิ่งพี่น้องเอ๋ย หน้าตากะโอเคเนาะครบสามสิบสองเป็นผู้หญิงอ่า ปกติพี่น้องเอ๋ยอ่าเนาะถือใจผู้ใดกะล้มกะคุยเนาะติดต่อหาตุชิตได้คอมเมนต์มาเนาะหรือว่า แอดไลน์ตุชิตมาและส่งมาหาตุชิตไลน์หรือว่า Facebook ก็มีเบิดเนาะอ่าตุชิตมาด้วยความจริงใจพี่น้องเนาะ อ่าขอให้สมหวังเบิดทุกคนเพราะว่าเพราะว่าสาวโสดหรือว่าหนุ่มโสดพี่น้องโอเคไปเจอกับสาวคู่ กันเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะ ไปไปน้ำกันเนาะตุ
โดย
นอนเลยบ่
ใกล้ใกล้เกือบเกือบ
สบายดี
สบาย
สบายดี
สบายดีอ่า
สาว
สาวครู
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 อ่าพี่น้องเอ๋ยเนาะมื้อนี้ตุสิทธิ์พาเข้ามาในเมืองเด้อมื้อนี้เด้อ
โดย
มากับทีมงานสี่คน
โดย
สี่กล้องเลยเนาะ
โดย
สี่กล้อง
สี่กล้อง
เบิ่งดูหน่อยก็มีกล้องนะ
เฮ็ดสับลาบอยู่ติ
ถือว่าเป็นอ่าปรากฏการณ์ครั้งแรกเนาะ
ที่ว่ามาสัมภาษณ์สาวครูมาดู
แม่นที่ว่ามีสาวครูมาเปิดใจนำ
แม่น
อ่าตุสิทธิ์แต่กะกับทีมงานนี่ เดี๋ยวแจ้งรายละเอียดบอกพี่น้องก่อนเนาะ
โดยโดย
อยู่ในเมืองพี่น้องเอ๋ยอยู่ในสวรรค์เขต เอามานี่สิถามสาวครูเนาะ
โดย
เสาคืนแล้วบ่
ซาแล้ว
อ่า
ซาแล้ว
เป็นหัวเก่งเนาะสาวครูนี่เนาะอ่า
เขินอยู่
ยิ้มเก่งยิ้มเก่ง
อ่า เดี๋ยวสิถามสาวครูเด้อเดี๋ยวให้ค่อยถามก่อนเนาะ
โดย
เดี๋ยวสุเจ้ามีอย่างถามเดี๋ยวสุเจ้าถามตำลัง
โดยโดย
สาวครูนี่ชื่ออย่างนี้
สื่อลอย
อ่าแม่ครูลอยเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่น อันก่อนอื่นอัน สาวครูนี่สอน สอนอันห้องใด
อนุบาลสาม
สอนเด็กน้อยเนาะ
เมน
อ่า เด็กน้อยแต่ อายุจักปีหาจักปีครูลอย
หาห้าหกปี
ห้าหกปี
เมน
พอดีแบบ
ก็ถือว่าใหญ่เลย
พอดีแอบเนาะ โอ้ถือ
กำลังใหญ่
ถือว่า ใส่ความอดทนสูงได้อยู่กับเด็กน้อยเนาะ แล้วก็ต้อง เป็นอ่า แม่ครูที่ว่าใจดีแล้วก็ใจเย็นเนาะสาวครูที่ว่าใจดีแล้วก็ต้องใจเย็นต้องมักเด็กน้อยแม่นอ่าต้องเพราะว่าอยู่กับเด็กน้อยนี่เฮา บ่ฮู้อารมณ์เนาะเด็กน้อย
เป็นอะไรเนาะ
อืม ครูลอย เวลาอยู่กับเด็กน้อยนี่ อันเด็กน้อยแต่ละคนนี่ แตกต่างกันบ่
ก็ต่างกันอยู่
อืมเมื่อยบ่
ก็ธรรมดาสินแบบเฮาอยู่กับเขาทุกมื้อเลย
อืมอยู่กับเด็กน้อยคู่มือเลยเฮาก็
แม่นก็
เนาะ
สิ้นแล้วก็ธรรมดา
ดื้อไปเนาะ
อีกอย่างกับว่าเฮาอาจจะมีความผูกพันเฮาหักเฮาแพงเขาเนาะ
เขาก็อยู่กับเฮาทุกมื้อเลยเขาก็บอกเขาก็ฟังแบบนี้นะเขาก็อยู่กับเฮาทุกมื้อดี
เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นเอิ้นเจ้าจังใดเพิ่นเอิ้นนี่
มาเทียนน่ะ
แม่น
อ๋อสาวครูลอย
สาวคู่ลอย
แม่น
โอ้
สาวครูลอย
สาวคู่ลอย เอาเนาะก็คร่าวๆไปน้อง ทุกคนเลยเนาะก็ฮู้จักว่า อ่าสาวคู่นี่ อ่าสาวลอยนี่เป็นคู่เนาะหรือว่าเอิ้นคู่ลอย อายุเท่าไหร่คู่ลอย
สาวสามปี
เอาสามปี อืม เอาสามปีเนาะก็เป็นสาวแล้วเนาะ
อืม
กันถือว่าเฮียนนี่เฮียนจบหยัง
จบครู
ครู จบชั้นสูงบ่
บ่
อ๋อ จบจบตัวใดเนาะจบครูอนุบาลนี่บ่
นี่จบครูอนุบาล
อืมเพิ่นบ่ได้เอิ้นว่าชั้นสูง
บ่บ่ได้จบ
ไปสาย
สูง
ไปสายนี่โดยเฉพาะ
สายอนุบาลเลยมี
โอ้
มันมันมีสาย
จบวิชาเฉพาะเลยเนาะ
แม่นแม่น
เพิ่นเอิ้นวิชาเฉพาะ
เลย
แต่ว่าแต่ว่าสอนหรือว่าเอาเด็กน้อย
อืม
อืมคือว่าจบนี่มาเลยก็เลยมาเฮ็ดแบบนี้เลย
แม่น
อาถามอีกหน่อยนึง
โอ้ย
คือเด็กน้อยนี่เฮาได้ป้อนข้าวป้อนน้ำอาบน้ำอาบน้ำให้เลยบ่นี่
กะเป็นห้องเป็นห้องนอกคันว่าเด็กน้อยก็แม่นได้อาบน้ำให้อันนี้ก็สุเพิ่นก็ใหญ่แล้วก็อาบเองก็เป็นแบบนี้หั้นนะ
อืม
เพราะว่าห้องที่เอานี่นะ
แต่ว่าตอนเที่ยงก็อยู่นี่เลย
แม่นจนแรงจังเมื่อเลิก
จนตอนค่ำจะพ่อแม่เพิ่นมาเอา
จนหาโมงเลิกพอดีหา แม่น
อ๋อ
ส่งสี่โมงพ่อแม่สุเพิ่นก็มาเอาแล้วแบบนี้
อืมสาวลอย อ่า เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยบัดนี้เนาะอ่า เพราะว่าข่อยมานี่คู่แหละเนาะข่อยมาเปิดใจ ปัจจุบันคือโสดร้อยเปอร์เซ็นต์บ่
แม่น
โสดมานี่โดนโดนแล้วบ่หรือว่าบ่เคยมีเลย
กะมีแต่กะเลิกขนาดกะล่ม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 ซื่อๆกับบ่ถึงขั้นว่าแบบจริงจัง
อ๋อแบบ
บ่ถึงขั้นว่าจริงจังล่มล่มกันซื่อๆ
อยากหยอกกันในโทรศัพท์ในหยังก็ซื่อ
กะแบบแบบล้มเมน
แค่คนคุย
อ๋อ
ก็บ่ได้ถึงขั้นว่าเออจริงจัง
แล้วขอถามแน่แบบเคยจน
หึ
ได้มาใช้ชีวิตร่วมกันบ่
บ่บ่
อ่า ยังบ่ถึงขนาดนั้น
เมนก็แบบเออแบบ
ไปกินข้าวกินน้ำน้ำกัน
แม่
คุยกัน
ไปกินข้าวกินน้ำน้ำกันเล็กน้อยแต่ก็เมื่อไปเมื่อมัน โอ้โดนแล้วบ่
หึ
โดนเติบแล้วบ่
ก็เลิกโอ้ก็โดนแล้ว
โสดมานี่นะ
เมน
จักปีแล้วฮอดบ่ปี
ก็บ่ฮอด
บ่ฮอดเนาะ
หกเจ็ดเดือนนี่แหละเนาะ
เอ้ย
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นแหละ
คือเปิดเปิดใจนี่ คิดว่าจริง คิดว่าเปิด แบบร้อยเปอร์เซ็นต์บ่
แม่น
คิดแล้วก็เจ้า อ่าเฮ็ดเวียกแบบนี้นี่ครูลอยเฮ็ดเวียกแบบนี้นี่ถ้าว่าเปิดใจนี่ก็สิมีเวลาให้หนุ่มๆหรือว่าผู้บ่าวเขามาจีบบ่
กะพอมีแบบเสาร์อาทิตย์ก็พักนี่
อืม
ในช่วงเวลาตอน
อ่าอ่าถามก่อน
แม่ส่งเวลาตอนส่งเลิกเวียก
แต่ละมื้อนี่ครูลอยเฮ็ดเวียก อ่ามื้อใดหามื้อใดแต่ละอาทิตย์
จันทร์หาศุกร์
วันจันทร์หาวันศุกร์
จันทร์หาศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็พักเป็นมื้อพัก
อืมแล้วก็คืออันมื้อมื้อเฮ็ดเวียกนี่จักโมงหาจักโมง
เจ็ดโมงหาห้าโมง
เจ็ดโมงเช้าหาห้าโมงแลง
แม่น
แล้วก็มื้อเฮือน
แม่นเพราะว่าตอนเที่ยงกับบ่ได้เมื่อเดอยู่นี่เด้
โอ้แล้วก็คือว่างเนาะ
โดย
อ่า คือว่างตอนช่วงนั้น อืม เพราะว่า ก็ที่ถามแบบนี้นี่ บางทีอ่า เอฟ ซี ข่อย หรือว่าหลายๆคนน่ะมาเห็นคลิปนี้เนาะผู้บ่าวผู้ที่ว่าเพิ่นโสดแต่เวลามันตรงกันกับเจ้า
อืม
อ่าเพราะว่าบางคนนี่สิอยู่ต่างประเทศเนาะหรือว่าอยู่ไทยแหละอาจจะเฮ็ดเวียกคือกันเฮ็ดเวียกในช่วงเวลาเดียวกันกับเจ้าแต่เวลามันเลิก
โดย
มันเลิกเวียกมันมันมันตรงกันกับเจ้า
มันตรงมันพร้อมกันเนาะ
อ่า บางคนมักฮักอาจสิลอง
อ่า
ขอเฟซหรือว่าขอไลน์น้ำข่อยเพื่อจะลมกับคุยกับเจ้าหนนะ
โดยโดย โดย
อ่าก็สิถามละเอียดแบบนี้นะพี่น้อง อ่าประมาณนั้นเนาะ คำถามอย่างอีกก่อนบาทนี้ ตุคำมีแต่ถามบ่ ถามในแม่
ถาม
<laughs> อ่า
ไปนั่งฟังก็ได้ดอกไป
อายุก็ถามเลยเนาะ
โดย
โดย
ความโสดหรือว่า อ่าเรื่องหัวใจก็ถามไปแล้วสเปคบ่น้องถามเรื่องสเปคเลย
อืมลองลองถามสเปกเบิ่งดูเพิ่นมักแบบใด
โดย
สเปคอะ
มีสเปกอยู่บ่เนาะ
โดย เออ
แมนคันว่าเลือกสิมักสเปคแบบใด
สเปกก็แบบเออพอเป็นคนดีก็พอแล้ว
อืม
พอแต่เป็นคนดี
มี
สูงขาวดำ
บอกเราได้ไหม
ได้เบิดบ่ส่วนแนวใดเตี้ย
สูง สูงขาวแบบนี้ก็ได้ประมาณนี้เออ
สเปคนะบ่
กับ มี กับบ่ถึงขั้นว่าขาวแฮงดอก
อืม เขินเนาะเบิ่งนี่เขินแห้งเนาะ
ตามใน
เขิน
หน้า
ตุซิ
อยู่ได้
แดงเลย
ดได้บ่ตามตุซิดนี่
เขินอยู่ได้
ครั้งแรกบ่นี่
แม่น
เอา
ปกติอายกล้องเลยนี่
บ่ว่าแต่เฮาแล้วเฮาเห็นแล้วเฮายังเขินเนาะตูเนาะเออเฮาก็บ่จักคำถามคือกันเด้
ครั้งแรกเลยเนาะที่เปิดใจก็เลย่เขิน
แม น
แล ไปฮู้จักข่อยได้ในไดสาคือติดต่อ
เออก็รู้จักนำเอื้อยมีเอื้อย
เบิ่งช่องข่อยบ่
เอื้อยเอื้อยเป็นคนเบิ่งเด้แล้วก็เพิ่นก็ให้เบิ่ง
อ่าใช้เอื้อยเพิ่นเข้ามานั่งนำกันได้บ่
เออ
เอา เอื้อยกับเพิ่นก็เป็นคู่คือกันบ่
มี
อ่าสบายดีเด้อ
สบาย
โดยสบายดี
<laughs>
อ่า ฮู้เอื้อยเอื้อยเพิ่นผู้นี้บ่โทรหาข่อยนะ
แม
มี่
นสอนอยู่นำกันนี่แหละ
เอา
อืมสอนนำกันหักแพงกัน
แล้วฮู้ว่าน้องสาวนี่โสด
แม่นอยู่นำกันมาแต่โดน
ของเฮ็ดเวียกนำกันเนาะอ่
เดี๋ยวกันมาแต่โดนนี่
เฮ็ดเรียนนำกันมาแต่โดนบ่เห็นแบบลมหั้นนะบ่เห็นแบบมีผู้บ่าวคือหมู่
า
อืม
เห็นหมู่เพิ่นน่ะมีอยู่แต่เพิ่นน่ะแบบเฉยๆจังหั้นนะ
อื
ก็เลยว่า
ม
อันสนใจบ่เห็นตู่คำอันนั้นเปิดใจว่าหั้นนะ
เอา เห็นตู้คำเปิดใจ โอ้ตู้คำดังอะไรแต่ละตู้
ตัวตู้คำตู้คำตู้คำไทยน้องๆเปิดใจ
อ๋อ
โดยโดยอันฝากช่องแม่พุนศักดิ์ Channel ภาษาไทยเนี่ยเด้อ
โอ
เอฟ ซี ตู่คำ
อ
ไปช่องนำบ่
ื ม
โดยมีซ่องนำผาในน้องใหม่ค่ะก็เปิดซ่อง
โอ
ยังบ่ผ่านยังดอกเฮาบ่มีผู้ติดตามซ้ำ
้ บ่ อ่
เดี๋ยวก็มีเนาะ
โดยโดยติดตามให้
า
เดี๋ยวก็มี
แน่แม่พุนศักดิ์ Channel ภาษาไทยโดย
เด็กก็มีเนาะ เจ้าไทยเกี่ยวกับเด็กน้อยนี่บ่
บ่บ่เฮาก็ถ่ายทั่วไปแหละ
อ๋อยันว่าเวลาอ่าเบิ่งเด็กน้อยกับไทย
บ่
อ่า
โดยโดยขอบใจหลายๆเด้อโดย
อ่าโดยโดยเออกับเอื้อยเพิ่นนี่เนาะ
โดย
ชื่อซ่องมันกะ อ่า
แม่คุณศักดิ์
ให้พูนซับเนาะพี่น้องเนาะ
Channel โดย
อ่าฝากช่องตู้คำหน่อยเด้อ
Channel โดย
โดย
แม่บุญทรัพย์ Channel เนาะ
อ่า
เขาเลยที่ผานตัวคำ
ฮู้จักชื่อให้บ่แต่ละคนนี่อ้ายลืมถาม
ยังยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้
แม
เอ่อ
น
เอา
อ่าเพราะว่าเอื้อยเพิ่นเป็นคนแนะนำมา
แม่
โดยฮู้จักที่ตู้คำเนาะผู้ใดเดี๋ยวตู้
น
เดี๋ยวให้อ่าน้องน้องอ่าหล่าเพิ่น
คำนี่
โอ
แนะนำน้องตั้วบี้แนะนำเบิ่งแต่ละคน
ตอนตัวข่อยได้กล้องไว้สั่น
เนาะอ่าแนะนำแนะนำให้อ่าสาวครูเพิ่นฮู้
ข่อยน้องตู้ไซเนาะ
โอ้ สื่อตัวตัวไซ
ใส่ปันสุก
แม่นตู้ไซปันสุกอันนี้
ชื่อชื่อชื่อช่องเลย
อ้ายตู้ซิดปันสุกแล้วก็ไอ้ตู้คำปันสุกอ่าไอ้ตู้เด่นปันสุก
ปันสุก
อ่าประมาณนี้เนาะ
โดย
เพราะว่าต้องบอกแนะนำก่อน
โดย
เพราะว่าสิได้สิเขินสิอายกันบ่ต้องเขินต้องอายเด้อ
แม่นแม่น
มีเมียเบิดแล้วอ่า
โดยโดย
อ่าอันนี้คือมาเพื่อมาเป็นสะพานหักให้เจ้า
โดย
มาเป็นพอสื่อเนาะ
อ่ากะฮู้ฮู้ว่าเจ้าก็ว่าเอื้อยเจ้าว่าเจ้าบ่มีแฟนบ่มีหยังก็เลยสิมาเปิดใจให้ย้อนว่ามักเขินมักอายเนี่ยบ่จักจังบ่มีผู้บ่าวนี่บ่
แม่นเจ้าว่าอารมณ์ผู้บ่าวมันจักเนาะ
เนาะ
โดย
เป็นคนขี้อายแน่นะนี่
เห็นหน้าก็อายแล้วเนาะ
ขี้อาย
หน้าแดงเข้าแดงเข้าไอ้บ้านนี่
เจ้าก็จะท่วงเพิ่นแหละ
แห่งท่วงแห่งแห่งท่วงแห่งอายเนี่ย
ให้เคยให้อายแล้วเนาะ
เออ
คำว่าติดต่อผู้บ่าวให้สิลมได้บ่สิบ่อายบ่
ก็ได้ก็พอได้
อ่ายันว่าติด้ต่อให้รถผู้บ่าวโทรมารถ
ก็ได อืม
เขินมิดสาย
เออมีแต่หัว
เขิน
มิดครัว
พอได้
ใส่เบ็ดครัวอยู่บ่เอาได้เอ้ย
ก็ได้เนาะสองคนเนาะ
นะ
ได้
เอออันนี้อาจจะพบกันครั้งแรกแน่
พอได้
อ่า
เมน
อาจจะอายแน่เนาะอายตุกคำบ่อายตุกคำรอไปทั้งเนาะอ่าอายอายกับอายกล้องเลยเนาะ
เมน
แม่แม่
เ
แม่น
ก็
อื
มน
มก็อายได้พี่น้องเด้อนี่เนาะคนเฮาผู้สาวเด้ก็ต้องอายแน่อ่ะเข้าเรื่องต่อบาดนี้ อายุเด้อันสาวลอย คิดว่าอายุนี่สิประมาณอ่าจากปีในสเปคของเจ้า
ที่เลือกครบที่จะครบ
สาม โอ
แม่นคน้
ประมาณเศร้าเจ็ดเศร้าแปดนี่ก็ได้
เอาเจ็ดชอบแปด
เจ็ดแปด
แปดแม่นหรือว่าขึ้นไปหา
ขึ้นไปหาจะ
ขึ้นไปนะบ่
จะเจ็ดจะแปดขึ้นไปหาประมาณ
แม่น
สามสิบปลาย
แม่นก็บ่ถึงขั้นว่า
สามสิบห้าสามสิบสี่
อ่
แม่นแม่น
เนาะ
า
สี่สิบเด้สี่สิบก็ได้บ่สี่สิบ
แม่น
สี่สิบบ่ได้
เออบ่ได้เนาะอ่า
เออก็ต้องแจ้งเพิ่นเนาะต้อง
สาม สามสิบห้าลงมาเนาะ
สามสิบห้าลงมา
สามสิบห้าลงมาหาสามเจ็ด
เลย
อ่า
โดย
เลย
อ่าประมาณนี้
ประมาณนั้น
เอาคำว่าถึกชาผู้บ่าวสี่อายุสี่สิบมามากเลย
อ่าก็ลองลมๆไปเบิ่งแบบนี้
เป็นคนดีอ่า
อ่าก็เปิดใจเนาะ
เชื่อเป็นคนดีเด้อ่า
เอา
เปิดใจคุยเบิ่ง
ก็ลองลองไปเบิ่ง
อ่า
เดี๋ยวเป็นคนดี
ถ้าว่ามาโลด
เนาะอ่า
เปิดใจ
เพราะว่าเด้อไอ้สิบอกให้ฟัง
เลย
คันคนที่อายุที่ว่าช่วงอายุสี่สิบนี่คันเฮามองในมุมหนึ่งนี่คันว่าเพิ่นยังบ่มีแฟนนี่ อีกมุมหนึ่งนี่เพิ่นอาจจะเป็นคนที่ว่าเพิ่นเฮียนหลาย เพิ่นเฮียนหลายหรือว่าเพิ่นมีเวียกมีงานหลายแล้วเพิ่นจนบ่มีเวลาที่ว่า ที่จะหาคู่ที่จะมีเมียที่จะมีผู้สาว
ผู้สาวอ่า อืม
และเพิ่นหากเฮียนจบอย่างซี่และเพิ่นอาจจะจะได้มีผู้ผู้แสผู้สาว เพราะว่าในอายุสี่สิบเพิ่นอาจจะมีครบเพิ่นสิมีเวียกเฮ็ดเพิ่นสิมีรถเพิ่นสิมีเฮือน อ่าภูมิฐานเพิ่นสิดี
สั่งตัวได้แล้วเนาะ
อืม
เนาะมันจะเป็นผลดีแบบนึงคันเฮาอ่าลมหรือว่าเฮาคุยกับคนที่มีอายุ
อืม
เพิ่นสิเบิ่งสิดูแลเฮาได้เพิ่นสิเป็นผู้ใหญ่กว่า
แม่นแม่น แม่น
อ่าแต่เฮามองอีกมุมนึงนี่ มันสิแปลกแต่ว่า มันสิมีบางคนนี่อายุสี่สิบนี่ยังบ่มีเมียนี่ หนึ่งนี่เลือกหลาย
อืม
สองจุจี้จุกจิกนะ
โดย
สามารถอาจจะเป็นผู้ห้างผู้ใหม่
แม
คนที่
โดย
่น
ป่ามีคู่แล้วแมนซีมาก็ไปลิ้นไปเที่ยวเก่ง
เที่ยวเนาะ อืม
ก็อาจจะอ่าคน
ทำไมบ่มีครูเนาะ
แม่นเฮ็ดให้บ่มีคู่มันก็มีสองอย่าง
โดย
อืม
แต่คนอายุน้อยซ้ำกันกับเจ้าบัดนี้ ซ้ำกันหรือว่า สาวห้าสาวหกนี่ หนึ่งเขายังบ่ได้ตั้งโตครับ
ยังยังเล่นอยู่
แม่น
ยังลิ้นอยู่ยังหากเฮียนจบ
ยังลิ้น
อืม
แม่น
สองมานี่ยังบ่มีหาเผลอๆหากันจังหาเลาะหาชอกเวียก
ยังเลาะ
แม่น
อ่าก็ก็สิน้อยนักดอกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนี่สิตั้งโต
ที่ว่าสิโตตั้งตัวได้แล้ว
สิมีรถมีเฮือนแล้วก็
แม่น
มีการงานที่ดีเนาะ
แมนหรือว่าเจ้ามักแบบสั้นกะ
คุย
กะบ่บ่ติเนาะความ
ลองเบิ่ง
ก็แม่
แม่น
มักไผมันแต่ว่าคุยกะเฮากะหาซอยกันอนาคตคำอยู่นำกัน
แม่น แต่คนสำคัญไปว่าจะสร้างนำกันมาอยู่กันสร้างไปพร้อมกันในประมาณนี้ก็มีตัวจริง
อ่า อืม เนาะ
อืม
อันนั้นก็คือสเปคเพิ่นเนาะอัน
แม่น
สเปคเพิ่น
เอ่อสเปคเพิ่นประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดหา
ห้า
สามสิบห้า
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 สามสิบห้าสามสิบสี่
เออนั่นคือ
อ่
เนาะ
สเปคสเปคเพิ่น
า
สามสิบสามสิบสองได้เบิดนั่นระหว่างลงมาหาสามเจ็ดนี่ได้เบิด
โดยโดย
อืมสี่ห้าสิบขึ้นไปถือว่าบ่ได้แล้ว
สาวลอย <coughs> สาวลอยนี่เป็นลูกคนที่เท่าไหร่ขออนุญาตถามเรื่องครอบครัว
โอ้ย คนที่สอง
คนที่สอง
ที่สอง
แม่
มีเอ้ยน้องจากคน
มีสามคน
อื
เอื้ออันเอื้อยผู้หนึ่งแล้วก็น้องชายหล้า
ม อืม
เจ้าคนที่สองเนาะ
แม่น
โอ
ยิงสองซ้ายหนึ่ง้เนาะ
อ่า
ครอบครัว
สาวลอยมาเป็นคู่นี่ โดนหรือบ่
ก็โดน โดนเลยเดะ
อืม
สามปีฮอดบ่
สามปีปลายสี่ปีนี่แหละ
โอ้สามปีสี่ปีนี่
อื
เพราะ
เนาะ
ม
ว่าแม่นๆสี่ปีนี่แหละ
อืม
อืม
เงินเดือนของสาวลอยนี่ เดือนละเท่าไหร่นี่
เดือนสองล้าน
เดือนละสองล้าน
สองห้า
แม่น
เป็นเงินอ่าบาทกะ
สี่พัน
บ่
ประมาณสามพันห้า
บ่ฮอดสามพันปลาย
สามพัน
สามพันห้า
สามพันปลาย
ปลาย
สามพันปลาย
อ่าเพิ่มบ่ฮอดสามพันห้าก็เกือบประมาณสามพันห้าแหละพี่น้อง อันนี้เฮือนสาวลอยกับบอนเฮ็ดเวียกนี่ไกลกันเติบบ่ประมาณจักหลัก
ไกลสิว่าจักหลักว่าแต่หลักอยู่หลักเจ็ด
หลักเจ็ด
เข้าเข้าเข้าไปในอีกบัดนี้
ประมาณเจ็ดลักแปดลัก
แม่น
เข้าไปในหมู่บ้าน
แม่น
บ้านหนองผือเด้
บ้านหนองผือ
บ้านอำเภอ
แถวคาสิโนเนาะ
หลัง บ่
แม่นบ่
หากบ่ได้แยก
เบื้องเบื้องโรงเรียนบ่
มันแยก ลงแม่นลงลงลงเบิ่งโรงเรียน้
โอ เบื้องโรงเรียนหลักเจ็ดพี่เนาะ
แม่น
เที่ยวคู่มือ
ทุกมื้อ
เช้าเช้าแรง
เช้าแลง
จะกินข้าวกินน้ำกินอยู่น้ำโรงเรียนเพิ่น
แม่นอยู่โรงเรียนตอนเที่ยงแบบนี้
อื มแต่ว่าน้ำมันรถเขาก็ได้ใช้เองเขา
แม่น
โอ้เดือนหนึ่งหลายเติบเลยเนาะ
อ๋อเดือนหนึ่งนี่เงินเหลือเก็บข้าวๆประมาณเท่าไหร่คิดว่าเหลืออยู่บ่
ก็
เรือ
ฟังก็เหลือ
แต่เรือบ่หลายแล้วเนาะ
แม่น
ค่าน้ำมันรถเท่าไหร่แล้วตู้
เหลือก็
น้ำมันรถก็แพงเนาะ
บ่
ข้าว
บ้านเฮา
หลาย
น้ำอีกบัดนี้เนาะ
อ่าหาอยู่หากินอีกเนาะ
แม่น
ดีดีเท่าว่าตอนเที่ยงได้กินอยู่นี่เนาะ
แม่น
อ่าแม่น
แม่น
ตอนเช้าเฮาก็กินมาแต่เฮือนเฮา
แม่น
หรือว่าผู้หญิงเพิ่นบ่กินข้าวเด้
แม่น
ลด
จะ
กับอีกอย่างเพิ่นก็
หุ่นบ่
อ่า
เป็นผู้สาวเด้เครื่องสมองสำอางเนาะ
อ่า
อืมใช่ความสวยความงามแน่เนาะ
แม่น
ข้าวแลงนี่บ่กิน
อ่าฐานะครอบครัวนี่แบบว่าคิดว่าตัวเองฐานะเฮาจัดอยู่ในอันดับแบบใด
ปานกลางหรือว่า
สาวลอย
ก็พอมีก็แบบปานกลางก็แบบนี้แม่นก็พอมี
ปานกลางเนาะสามัญสเมือง
อื
แม่น
มจุดประสงค์มาเปิดใจนี่คืออยากเปิดใจ
ก็แบบเห็นอันเพิ่นแนะนำมาก็เออลองลองมาเปิดใจเบิ่งแบบนี้
อ่า
เออมีคนคุย
แม่น
อืมเพื่อเจอเจอ
คนฮักแท้
แม่นเออเผื่อเผื่อเจอ
คนอ่า
เออ
บ่บ่ได้เนาะอ่าสายนี่สายแน่นพี่น้องบางทีอ่าคนเฮาน่ะมันเพื่อมาพบฮักกันอยู่ในโลกออนไลน์ก็มีเด้
อ่าแม่น
แม่
หลายๆคนก็อ่าคือกันเพราะว่าข่อยกับเมียข่อยนี่ก็ยัง
เดี๋ยวได้ดู
เจอกันอยู่ในเฟซ
เผื่อเจอ
TikTok บ่ตู้
เออคือกันเลย
TikTok บ่
อ่าเจ้าเด้
คือกันคือกันคือกัน
<laughs> อยู่ในเฟซได้ข่อยนะ
แม่นๆคือกัน
ข่อย
ในเฟซคือกัน
ข่อยสิเล่าอยู่สาวลอยฟังเพราะว่ายันคิดว่ามันบ่แม่นเรื่องลิ้นๆคือสมมุติเฮาเปิดใจกันเพราะว่าข่อยไปเตะบานมื้อน่ะข่อยใส่เสื้อกีฬาข่อยไปเตะบานข่อยมักเบอร์เจ็ดสิบเจ็ดข่อยเลยถ่ายรูปลง
อืม
อืม
โดย
ปิดหลังมามื้อแลงก็เอารูปลงบาดนี้
โดย
โอ้ลงเฟซบ่
แม่น
โอ
อ่า
้
เมียเรากดใจบาดนี้กดหัวใจให้
อ้าวเจ้าก็แปลกเลยเนาะ
ข่อยเราแปลกข่อยว่าผู้สาวไม่ใช้กดใจให้ข่อยเลื่อนเบิ่งแล้วมีแต่ผู้เดียวนี่กดใจให้อ่าข่อยเลยกดข่อยก็กดให้คืนบาดนี้
อ่า อืม
กดไปกดมาแล้วเรียบร้อยกดเลยบาดนี้
เลยได้เลยแบบนี้
ไผทักบัดนี้ไผทักไผก่อน
กด กดใจกันเลยบาดนี้อ่า
ตู้ชิดได้ทักก่อนเด้
เต้าของมือนี่ผู้ชายอะไรเนาะทักก่อนอ่า
โอ้ เลยได้กันเลยอ่ะ
เราก็เฮ็ดเวียกอยู่สวรรค์เมียข่อยกะอ่าแบบเดียวกับเจ้าแต่ว่าเราเฮ็ดเวียกร้านอาหาร
โอ้
จะได้เป็น แม่ครัวให้เจ้าบาทเนาะ
เท่าคู่มือนี่ข่อยซื้อโตไปเป็นแม่ครัวประจำโตเลย
อ่า
อ๋อ
บาดนี้แต่งเอาเลยกับแบบนี้เนาะ
เป็นแม่ครัวเลย
แบบนี้ก็มี
ว่าบ่ได้เนาะบางเทื่อ
แมน
เลย
อาจจะเป็นพรหมลิขิตหรือว่า สายแนนอาจจะเกิดขึ้นเนื้อคู่เกิดขึ้นได้คือกัน
เนื้อคู่ สินจะมือกันนั่นแหละเนาะ
แม่นว่าบ่ได้บางเทื่ออาจอ่าคู่ครองของอ่าสลอยนี่อาจจะอยู่ต่างประเทศหรือว่าหรือว่าอยู่ไทยหรือว่าอยู่ลาวเฮาแต่บางเทื่อ
โดย
มันอาจจะบ่มาในรูปแบบที่ว่าอยู่ใกล้กัน
แมน
อ่า
แม่น
เนาะ
โดย
ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ
โดย
โดยเอ้า
เดี๋ยวมิแต่อยากอ่าบอกสลอยว่า ถ้าว่าเอาคลิปลงไปกะคันเขาไปอ่านคอมเมนต์นี่ยังกะอย่าตกใจเด้อเพราะว่าบางคอมเมนต์กะสิอ่า
โดย
หายแห้งแน่
บางคอมเมนต์เขาก็บ่บ่เห็นดีนำมาแหละ
บ่มักอ่า
แม
บ่มัก
โดย
บ่มั่ก
ว่า
บ่มัก
นบ่อาจสิ
ซะอ่
เขาก็เม่นใส่เฮา
แม่น
าเขาก็เม่นเพราะว่า ข่อยก็เฮ็ดคล้ายๆแบบคิดว่าแบบเดียวกับเคยเบิ่งเทคมีเอาบ่ อ่าแต่เทคมีเอาเขาสิจับหลายๆคนมันเลือกกันโลดอ่ะนะ
เคย อ๋อ
โดย
อันนี้ข่อยก็
<laughs>
จะคือกันข่อยก็เอาเจ้านี่มาให้
โดย
หนุ่มๆเลือก
เลือกเบิ่ง
แต่ว่าเจ้ามีเจ้าเป็นคนที่มีสิทธิ์นับไฟ
อ่า
โด
ในแต่ละคน
ย
ถูกต้อง
อ่าเด้อ
เออ
สิทธิ์สิทธิ์เลือกน่ะแม่นอยู่กับเจ้า
อืม
เพราะว่าสมมุติว่าข่อยติดต่อผู้บ่าวมาให้นี่ เจ้าว่าโอ้ผู้นี้อ้ายเอ้ยอ่าจุกจิกจุกจิกบ่ อ่านิสัยคือเด็กน้อยบ่บ่มักบ่เจ้าก็ตัดไปบ่ล้ม
โดย
บ่ได้บ่ได้บังคับว่าเจ้าต้อง
โดย
คุยผู้นั้นกับผู้นี้
อ่าล้มเออ
ต้องลงโดย
อืม
เออบ่ได้บังคับมีแต่น้องว่าโอ้ผู้นี้อ่า
โอเคมากดี
อ่าผู้นี้โอเคมักได้อ้ายเออให้เรามาหาหน่อยเด้อ
เออ มาเล่นน้ำในเด้อ
โทรมาหลินน้ำแน่อ่าคัน
โดย
มาเยี่ยมมายามเนาะ
เพิ่นอยู่ไทยอยู่หยัง
โดยนิสัยดีเนาะเฮาลมกันคุยกัน
มันยามมันยาม อ่าประมาณนั้นก็ได้อ่าเนาะ
โดยโดยโดย
มีหยังคาใจอยากถามบ่
บ่มี
ตรงนี้
เนี่ย
บ่มีแล้ว
เช้าอยากอยากคืนอยากอายแล้วบ่
<laughs> สั่นแล้วตอนนี้
<laughs> หากยิ้มเก่งเนาะ
<laughs> อันนี้
ยิ้มยิ้มเก่งยิ้มเก่ง
โดย
อ่า
โดยยิ้มเก่งยิ้มเก่ง
ยิ้มจนจบคลิป
จบยิ้มแต่ต้นจนจบ
สาวลอยเนาะอ่าพี่น้องอ่ะ
โดย
ฝากในเด้อ เอฟ ซี ตัวชิด
เนาะ
ทุกคน เอฟ ซี อ่า
ทีมงานเนาะ
ตู้คำทีมงานนี่แหละในซีกล้อง
โดย
เนาะคือว่า ลองเบิ้งพี่น้องเลยเนาะมาฮักกะ
โดย
คุยกันเบิ้งเนี่ยซุ่มเฮากะเป็นได้แต่ให้แต่สะพานฮักเนาะ
โดย
โดย
ให้ผู้บ่าวกับผู้สาวล้มหรือว่าคุยกันเอง
โดย
เนาะเฮานี่บ่เคยฮู้จักกันซ้ำเลยเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
แม่
บ่ฮู้เลยอ่า
โอ้ครั้งแรก
มาเห็นเป็น
อันนี้เฮา
เลยนี่
ครั้งแรก
หลงทางเขา
ก็ครั้ง
กันเนาะ
มาอีกบ่
แรก
แม่น
เขาเข้ามานี่
บ่เคยฮู้จักกับน้องเพิ่นอีกบ่เคยฮู้จักกันเลย
ก็
อืม
เพียงแต่ว่าเฮาก็อยากมาเฮ็ดให้ความฝันน้องเพิ่นเป็นจริงอ่ะ
โดย
โดย
ขอให้เจ้าเจอคนที่ดี
โดย
เจอหักแท้เนาะ
แท้อ่าเดี๋ยว
โดยโดย
สร้างไปน้ำกัน
เดี๋ยวสิขอเฟซเจ้าไว้หรือว่าขอไลน์ไว้
อ่าแม่
เพื่อว่ามีอัน เอฟ ซี เพิ่น
เอฟ ซี เพิ่น
มักฮัก
ได้
เพิ่นมักฮักเนาะ
ก็สิชงให้เพิ่นและให้สิเจ้าล้มกัน
โดย
คุยกันประมาณนี้ อย่ายิกมือตัวเองไหม
เออ
เขินแฮง
เขินอีกแล้ว
มือหนาต้องเอา
เออ
พักเอาหญ้ามาให้จับไว้พอได้เด็ดเด้เคิน
พอได้เดทแก
กะเพราบ่ตัว
แล้วก็เด็ดอ่
เกิน
กะเพรา
า
กะเพราเนาะ
เด็ดผักหอมผักกะเพราไปเรื่อย
เขินบ่
เคิน
เขิน
หรือว่ามีไม้ก็เอาไม้มาปะแล้วก็เอาดินชายมาให้เคลียร์ อ่าประมาณนี้เนาะหยอกหยอกหยอก
เออ
เอา สบายดีเด้อวันนี้น้องลอยสบายดี
โอ้ยสวัสด
เลยสบาย
ี
อ่าครูลอยพี่น้องครูลอย